สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะอยู่ที่ร้านศิรดาเกาะยอจังหวัดสงขลาที่นี่ฟินมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศด้วยกันเลยนะคะ ร้านศิรดาตั้งอยู่ที่เกาะยอจังหวัดสงขลา เพียงแค่เราเดินก้าวเท้าเข้าไปในร้านนะคะ เราก็จะได้รับลมเย็นสบาย แล้วมองออกไปนี่คือโอ้โหบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ที่นั่งก็มีให้เลือกหลายโซนเลยวันนี้เราเลือกนั่งโต๊ะริมน้ำค่ะ แต่ถ้าหากว่าใครมาที่นี่อยากนั่งห้องแอร์ก็มีโซนห้องแอร์ให้บริการด้วยค่ะ ภายในห้องแอร์ก็สวยมากๆนะคะ สามารถรับงานจัดเลี้ยงได้เลย โซนที่เห็นนี่จะอยู่ชั้น2 มองออกไปที่ระเบียงนะคะ โอ้โห เห็นภาพบรรยากาศสวยมากๆเลยนะคะ ร้านศิรดา แล้วอาหารของเขาก็อร่อยมาก เมนูนี้คือห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อน อร่อยสุดๆเลยค่ะ เมนูถัดมาที่สั่งวันนี้นะคะ ก็คือไข่เจียวปู โหเชื่อไหมคะว่าท่านผู้ชมตักมานี่นะคะ เจอปูเป็นก้อนๆเลยนะคะ ปูเยอะมาก นี่เป็นทอดมันกุ้งนะคะ ยำผักกูด ผักกูดเป็นผักพื้นบ้านนะคะ ที่นี่ยำมาได้อร่อยสุดๆเลย ส่วนเมนูนี้ก็คือแกงปูใบชะพลู แกงปูใบชะพลูจะเสิร์ฟมาพร้อมกับเส้นหมี่ และปูที่นี่นะคะท่านผู้ชม ปูเป็นปูคือปูเยอะมากๆ ตักมาคำไหนก็เจอปูทุกคำเลย อาหารที่สั่งมาวันนี้อร่อยทุกอย่าง และที่สำคัญนะคะ มองเมนูของเขายังมีอีกหลายอย่างที่อยากจะสั่งเลยค่ะ ต้องมาอีกนะคะ ร้านศิรดาเกาะยอ บรรยากาศดี อาหารอร่อย แล้วราคาไม่แพงด้วยค่ะ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมใครๆถึงนิยมมากินอาหารที่นี่ การเดินทางมาก็ไม่ยากเลย แล้วมีที่จอดรถสะดวกสบาย ที่นั่งก็มีให้เลือกหลายโซน และแถมห้องน้ำยังสะอาดมากๆด้วยนะคะ เป็นร้านอาหารแนะนำเลยค่ะ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมมาเที่ยวจังหวัดสงขลา แวะกินอาหารอร่อยๆ บรรยากาศดีๆ ที่ร้านศิรดาเกาะยอจังหวัดสงขลานะคะ สวัสดีค่ะ